ขอโทษที่ หนูทำตัวไม่น่ารัก สวัสดีค่ะ พี่ๆแม่ๆนะคะ FC ทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นเลยหนูอยากจะให้ ทุกๆคนฟัง รับฟังนะครับ เด็กคนนี้อีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้จะเป็นคลิป สุดท้าย เลยกับ เรื่องทั้งหมดที่ เกิดขึ้น นะคะ ก่อนอื่นเลยหนูอยากจะ ขอโทษที่ หนูทำตัวไม่น่ารักณช่วงเวลานั้น ขอโทษที่ ภาพที่มันออกไป มันดู ก้าวร้าวดูเป็นคนที่โอเคนิสัยไม่ดีนะครับ ก็ ตั้งแต่เกิดเรื่องอะหนูก็ มานั่งทบทวนตัวเอง ค่ะจนมันตกผลึกแล้วว่า โอเคเรา ก็ มีส่วนที่ ให้คนมองว่าช่วงเวลานั้น นิสัยไม่ดี นะคะ จนคือแบบ ตั้งแต่จนทำให้ทุกคน เสียความรู้สึกหรือ โอเคอาจจะผิดหวังในตัวหนูไปเลย แล้วก็ไม่ได้อยากติดตามมันแล้วหรือแอนตี้แบบ ไม่ได้อยาก ติดตามหนูแล้วนะคะ ตรงนี้ในส่วนตรงนี้หนูก็ อยากจะขอโทษ อีกครั้ง นะคะ สุดท้ายแล้ว หนูก็ ไม่ได้ขออะไรขอแค่ โอกาส ให้ได้ พิสูจน์ว่าหลังจากนี้ มันก็จะ ไม่มีเหตุการณ์ แบบนี้เกิดขึ้นอีก นะคะ